ก็สวัสดีนะครับห่างหายกันไปนานเลยพอดีมีปัญหานิดหน่อยแล้วถ้าถามว่าเรื่องอะไรเหรอเสือกไอ้หยอกหยอกหยอกก็เหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าหนึ่งคือกูติดเกม สองคือกูช่วงนี้แบบเครียดๆกับเรื่องชีวิตตัวเอง บางทีก็มีดาวมั่งก็เลยแบบหายหายไป ก็ผมจัดการตัวเองได้แล้วก็เลยกลับมาทำคลิปแล้วก็มีไอเดียมากมายที่จะทำคลิปนะฮะเอาล่ะวันนี้ผมจะมาเข้า topic หลักกันแล้วนะครับสำหรับ เรื่องหูไม่ดีคือผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องหูไม่ดีมากเพราะว่าหูเนี่ยเป็นประสาทสัมผัสที่เราต้องใช้กันทุกวันทุกเวลาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรียน ฟังเพลงเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดินดิสออนไอแรลลี่เยอะและไอสัตว์และทั้งหมดเนี่ยมันใช้หูหมดเลยใช่ไหมครับมันเกี่ยวกันได้ยินหมดเลย ซึ่ง ผมโคตรเซ็งกับข้อเสียนี้ของผมเลยคือแบบ การที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเนี่ยแบบ คือมันสื่อสารได้ยากลำบากมากโดยเฉพาะแบบช่วงนี้ที่แบบแม่งใส่แมสกันแล้วเสียงแม่งไม่ออกอะเพราะแบบเหมือนคนจะพูดแล้วเสียงมันปิดไว้อะแบบพูดออกมาแล้วแบบอืม แบบแมสก็แบบไม่ไม่มึง no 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 ไม่มีสิทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์เอาเสียงออกจากแมสกูไปได้หรอกนะ อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแบบพอแบบจะไปสั่งข้าวแล้วแบบร้านป้าก็แบบพูดเลยไม่รู้เรื่องอะแบบ ป้าครับ ผมขอข้าวราดแกงครับป้าก็จะบอกว่า พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้สัตว์คือแบบกูกูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยปกติกูก็เป็นคนแบบหูไม่ดีนะแม่งเจอแมสแล้วแบบ คือแบบมึงเป็นเหี้ยเนี่ย ยิดโบสัตว์เหรอไอ้เหี้ยแบบมันไม่รู้เรื่องอ่ะแบบกูก็พยายามฟังนะโดยเฉพาะที่แบบร้านข้าวที่รู้จักกันเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเว้ยแบบคุยกับคนที่รู้จักกันก็แบบอะไรนะไม่ได้ยินพูดใหม่ดิแล้วเขาก็จะถอดแมสออกมาแล้วแบบเออไอ้หนุ่มเออเอาเขียวหวานราดข้าวใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบสำหรับเราไปที่ที่แบบต่างที่แล้วคนที่ไม่รู้จักเงี้ยเราไปติดต่ออย่างสถานที่ราชการอย่างเงี้ยครับแบบว่าเขาก็จะพูดแบบเสียงเบาๆใช่ไหมอย่างล่าสุดเหตุการณ์ล่าสุดที่ผมไป ไปเจอกับตัวสุดๆคือแบบพนักงานแบงค์เว้ย เชี่ยกูแบบกูไปติดต่อแล้วตอนนั้นกูใส่รหัส ใส่รหัส เอ ที เอ็ม ผิด กูจะปลดล็อกไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการติดต่ออะไรคะ แล้วมึงเข้าใจปะไอ้เหี้ยเสียงพนักงานอะเบาแล้วกูอะประกอบกูเป็นคนหูไม่ดีใช่ไหมแมสแม่งก็ไอ้เหี้ย body body block no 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 ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เสียงแกห้ามออกจากแมสฉันแม่งก็เป็นเสียง ไอ้เหี้ยกูจะรู้เรื่องไหมไอ้สัตว์แม่งกูเลยถามเขากลับอีกรอบนึงไปว่าเออเมื่อกี้ไม่ทราบว่าพูดอะไรเหรอครับเขาก็ เร่งเสียงขึ้นอะแบบเหมือนตะเบงหน่อยๆครับแต่ไม่ได้จะไปบอกเฮ้ยไอ้สัตว์ต้องการติดต่อเหี้ยไม่ใช่งั้น เขาก็ถามเออต้องการติดต่ออะไรคะอะไรประมาณนี้แบบดังขึ้นมานิดนึงไอ้เหี้ยแต่ก็ ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอกูทำเรื่องไปเรื่อยๆไอ้สัตว์พอเหมือนกูไม่ได้ยินอ่ะเขาพูดเหี้ยแล้วเขาว่า เฮียโดน body block จากแมสไอ้สัส กูก็ถามเขารัวๆเลยว่า อ่ะเมื่อกี้ว่าไงครับเมื่อกี้ว่าไงครับจนมีท่อนหนึ่งเขาบอกว่าเอาบัตรประชาชนมา อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้ดังขนาดแต่เขาบอกเอาบัตรประชาชนมาค่ะอะไรประมาณนี้แต่แต่ดังไงเหี้ยแน่ๆมันดังเหมือนตะเบงไปแล้วแบบเพราะกูถามเขาบ่อยมากเหี้ยมึงเข้าใจโอ้โหกูไม่ดีไอ้เหี้ยแล้วปกติอ่ะมึงไม่ใส่แมสก็ไม่ค่อยจะได้ยินกันแล้ว พอเป็นแบบมึงใส่แมสกันกูไม่รู้เรื่องเลยเหี้ยแบบบู บู ไอ้เหี้ยโดน body block จากแมสไอ้สัสและการที่หูไม่ดีของผมเนี่ยบางทีมันได้ยินคำผิดบ่อยจนแบบ จนทำให้ผมเข้าใจผิดบ่อยอะแบบว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยมึงกินข้าวยังวะกูได้ยินแบบเฮ้ยมึงกินเหล้าหรือยังวะกูก็บอกว่าสัตว์กูไม่แดกเหล้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ถามว่ามึงแดกเหล้าหรือยังกูถามมึงว่ามึงแดกข้าวหรือยังอ๋อโอเคโทษกูได้ยินผิดเออไอ้เหี้ยแบบ อย่างเงี้ยชีวิตกูเป็นอย่างเงี้ยขนาดแบบบางทีกูเรียนอยู่เงี้ยแล้วครูบางคนแม่งแบบสอนแล้วเสียงแม่งเบากูก็แบบ แม่งก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยบางทีกูกูก็เออในวิชานั้นไปเลยเพราะแบบแม่งพูดเหี้ยของแม่งวะ แบบ บางทีก็ได้ยินแหละแต่บางทีก็แบบเหี้ยเข้าใจเข้าใจไม่รู้เรื่องเพราะแบบแม่งพูดเบาไอ้เหี้ยจนกูเข้าใจ ไปอีกอย่างหนึ่งอะเอออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ บางอย่างเกี่ยวกับตัวผมคือแบบ ผมคุยกับพวกคนแปลกหน้าไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่า เหมือนเขาพูดในเสียงที่เออปกติสำหรับเขาไม่ได้เสียงดังแต่พอมาคุยเราอะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเสียงเขาเบาชิบหายเลยเราก็พยายามที่จะตั้งใจฟังเขาเพื่อจับใจความประโยคว่าไอ้เหี้ยมึงพูดเชี่ยอะไรออกมาวะเพราะว่าผมอะไม่อยากให้เขาพูดหลายๆรอบเพราะว่าเราจะแบบเกรงใจเขาไงให้แบบถ้าเราแบบถามทวงเขาบ่อยๆแบบว่าเขาคงรำคาญแบบพี่ อะไรนะอีกรอบนึงผมไม่ได้ยินแล้วถ้ากูพูดบ่อยๆอย่างเงี้ยเหี้ยเขาจะรู้สึกไงไอ้สัตว์แบบเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไร <laughs> หูมันตึงไงไอ้สัตว์ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วแบบด้วยความที่ผมคนขี้เกรงใจด้วยแบบพอบางทีอ่ะเราแม่งพลาดจุดๆนั้นอ่ะไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะคำพูดเขาอ่ะเราก็จะแบบทำเหมือนไปเข้าใจแล้วเขาจะถามอีกรอบว่าเข้าใจที่จะสื่อไหมแล้วก็เออเข้าใจแล้วก็เราก็ไปทำตรงข้ามกับที่เขาที่เราคุยกับเขาอ่ะเชี่ยแล้วมันก็เป็นแบบเรื่องแบบว่ากลายเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดจนเราแบบเขามองว่าเราอ่ะคุยไม่เข้าใจแต่ก็ช่างมันเถอะครับทุกวันนี้ผมก็พยายามใช้ชีวิตให้มันได้อยู่เกี่ยวกับเรื่องหูของผมเนี่ยเพราะว่าผมคิดว่ามันคงแก้ไม่หายเพราะว่าผมเป็นมาตั้งนานแล้วแล้วคงแก้ไม่ได้ด้วยเช่นกันและนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับหูของผมที่แม่งไม่เคยจะดีเลยแล้วก็ใครที่มีเรื่องราวคล้ายๆผมก็สามารถมาคอมเมนต์และพูดคุยใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผม
กดซับให้กูด้วย